เคยแอบคิดไหมครับว่าเอ๊ะกัมพูชาเนี่ยเขาเคยมีคนเขมรหรือว่าคนกัมพูชาคนไหนบ้างไหมที่กล้าลุกขึ้นมามีปัญหากับรัฐบาลตัวเองและถ้ามีแล้วเนี่ยจุดจบของเขาจะเป็นยังไงผมว่าเราเองก็เคยคิดนะว่าทำไมชาวเขมรทำไมเขาแบบดูใจดีจังเลยเนาะผู้นำว่าไงเขาก็ว่างั้นแลดูแบบอะไรก็ได้ชิวๆแต่ก็อย่างว่าแหละหนึ่งประเทศเนาะมันก็ต้องมีบางคนฮะที่เขาแบบก็ไม่ได้เห็นด้วยทุกเรื่องอ่ะจะต้องมีแบบมีเอ๊ะมีอะไรบ้างแล้วคนที่เอ๊ะเหล่านี้เนี่ยเขาทำยังไงอ่ะเขากล้ากับผู้นำตัวเองไหมเพราะดูเหมือนว่าบางทีแล้วอิสระทางการพูดหรือว่าอิสระทางความคิดเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยพอสมควรจากความสงสัยเนี่ยผมก็เลยไปหาข้อมูลดูแล้วก็พบนะครับว่าเฮ้ยมีผู้หญิงคนหนึ่งฮะเธอเนี่ยฉายเดี่ยวเปรี้ยวมากกับรัฐบาลกัมพูชาแล้วเรื่องราวเนี้ยสุดมากฮะย้อนกลับไปช่วงประมาณปี 2007 ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งครับหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยอยู่ในตำบลบึงกากฮะย้ำนะครับว่าชื่อบึงกากจริงๆตำบลนี้เนี่ยมันก็เป็นทะเลสาบครับแล้วก็มีเหมือนกับคล้ายๆพื้นที่โดยรอบทะเลสาบซึ่งบริเวณรอบทะเลสาบเนี่ยครับก็จะมีชาวบ้านเนี่ยไปอาศัยอยู่ซึ่งบางครอบครัวก็ไปหาปลาจับปูจับกบอะไรก็แล้วแต่เพื่อเอาไปขายส่วนเนื่องจากว่าบริเวณดังกล่าวครับมันเป็นทะเลสาบเนาะก็จะแบบว่ามีชาวต่างชาติหลายคนเนี่ยแวะเวียนมาเที่ยวมาเอาบรรยากาศมาเอา feel ก็จะมีคนบางส่วนของหมู่บ้านนี้ออกมาประดิษฐ์ของ handmade ครับขายให้กับชาวต่างชาติซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นวิถีชีวิตที่ค่อนข้างเรียบง่ายไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยแต่ปรากฏว่าวันดีคืนดีฮะดันมีบริษัททุนขนาดใหญ่เขาได้มาลงทุนเช่าบริเวณพื้นที่ตรงนี้บริเวณทะเลสาบบึงกากเนี่ยนะครับประมาณ99 ปีเฮ้ยทำไมไม่เช่า100 ปีไปเลยเนาะเว้นทำไม99 เลขสวยมั้งประเด็นคือหลังเช่าเสร็จแล้วนะครับก็มีความตั้งใจของบริษัทเหล่านี้ว่าจะมาสร้างอสังหาริมทรัพย์ดูดีใช่ไหมล่ะถ้าเป็นชาวบ้านละแวกนั้นก็อาจจะชอบก็ได้เพราะว่าความเจริญมาถึงใช่ไหมแต่ปรากฏว่าบริษัทดังกล่าวนี้นะครับก็มีการสร้างอสังหาริมทรัพย์จริงๆนั่นแหละแต่ภายหลังไม่นานฮะเหมือนกับสร้างเสร็จแล้วเนี่ยพื้นที่ไม่พอมั้งหรืออยากจะขยายอยากจะสร้างเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยก็ปรากฏว่าไปเอาทรายไปเอาดินฮะมาถมทะเลสาบทีนี้มันก็เป็นประเด็นสิครับเพราะว่าบริเวณทะเลสาบแห่งนี้เนี่ยมันก็เป็นพื้นที่หากินของชาวบ้านอยู่แล้วไงจริงไหมและทีเนี้ยน้ำแอ่งน้ำเนี่ยเขาก็เอาไว้หาปูหาปลาอะไรกินของเขาเอาไปขายบ้างปรากฏว่าทุนเหล่านี้เอาดินไปถมทะเลสาบเขาและเขาจะไปหากินอะไรอ่ะใช่ไหมประเด็นคือสำนักข่าวบางที่ก็บอกนะครับว่าตอนแรกเป็นทะเลสาบหลังจากทุนนี้เข้ามาเนี่ยเอาดินไปถมจากทะเลสาบขนาดใหญ่ฮะกลายเป็นแอ่งน้ำขนาดเล็กแน่นอนครับชาวบ้านที่เขากำลังแบบหากินกับแอ่งน้ำหรือว่าทะเลสาบเหล่านี้เนี่ยมันก็ไปต่อไปได้ไงทุกอย่างชะงักจากเป็นพื้นที่ที่แบบมีชาวต่างชาติมีใครมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยบรรยากาศก็เปลี่ยนใหม่หมดกระทบชาวบ้านแน่ๆครับจากข้อมูลที่หามานะครับบอกว่ามีชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อนขั้นต่ำเนี่ยประมาณ 20,000 คนซึ่งในตอนแรกนะครับก็มีชาวบ้านบางส่วนเนี่ยไปเรียกร้องกับหลายหน่วยงานก็ทำให้ในปี 2011 ฮะธนาคารโลกเนี่ยได้มีการระงับสินเชื่อให้กับกัมพูชาเพื่อกดดันให้กัมพูชาเนี่ยไปแก้ปัญหาแล้วก็ไปแก้ไขประเด็นนี้โอ้โหชาวบ้านนี่ใจฟูเลยครับเอาละปัญหานี้ถูกแก้ไขแน่ๆปรากฏว่าเวลาผ่านไปฮะประมาณ5 ปีกัมพูชานะครับสามารถกู้เงินได้สำเร็จแล้วคิดว่าปัญหาทะเลสาบบึงกากเป็นไงจ๊ะ เดาได้ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะก็คงเป็นประมาณนั้นแหละอย่างที่ทุกคนเข้าใจอะฮะก็คงอาจจะไม่ได้มีการแก้ไขแบบสุดๆอะไรอย่างเงี้ยปัญหาดราม่าก็ยังคงอยู่นั่นแหละและความดราม่านี่เองครับทำให้มีผู้หญิงคนหนึ่งครับเธอเดี๋ยวชื่อว่านาง YormBopha ขึ้นมาเป็นตัวตั้งตัวตีเลยในการออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับหมู่บ้านเธอในครั้งนี้แต่ว่าเธอไม่ได้มาคนเดียวนะฮะเธอก็ยังมีแบบเหมือนพรรคพวกของเธอเป็นสมาคมสมาชิกอะไรของเธอว่ากันไปเธอตั้งใจมาเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเองและก็ชาวบ้านในละแวกนั้นที่กำลังเดือดร้อนกันอยู่ในระหว่างที่เธอกำลังออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมอะไรของเธอเนี่ยนะครับปรากฏว่าก็มีคนบางส่วนที่ไม่เห็นด้วยอย่างเช่นวินมอเตอร์ไซค์ครั้งหนึ่งนะครับนาง YormBopha เนี่ยเธอได้ไปทะเลาะกับวินมอเตอร์ไซค์นะครับโดยเถียงกันเรื่องนี้นี่แหละจากนั้นไม่นานนะครับเธอก็ถูกรวบตึงจากประเด็นต่างๆที่เธอออกมาเรียกร้องนี่ด้วยทำให้เธอนะฮะถูกโซะอยู่ในพื้นที่กักบริเวณเนี่ยประมาณ3ปีซึ่ง3ปีนี้เธอก็ไม่ได้ถูกโซะและเงียบนะครับเพราะว่าบริเวณข้างนอกเนี่ยที่เธอมีสมาชิกหรือว่าเครือข่ายของเธอเนี่ยเขาก็พยายามออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับเธอโดยพยายามสื่อนะครับว่าเฮ้ยที่นาง YormBopha เนี่ยโดนโซะหรือว่าโดนรวบตึงเนี่ยเป็นเพราะมันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวทางการเมืองหรือเปล่าเธอก็เลยถูกกระทำแบบนี้หลายคนบอกนะครับว่าเนี่ยมันเป็นการปิดปากชัดๆเลยหลังจากที่หลายหน่วยงานในขณะนั้นนะครับออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับเธอเนี่ยก็ปรากฏว่าระยะเวลาที่เธอถูกกักบริเวณก็ลดลงโดยหน่วยงานของรัฐแห่งหนึ่งของกัมพูชาก็บอกนะครับว่าอ๋อที่ลดให้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าเธอเนี่ยนะไม่ได้เป็นคนกระทำโดยตรงต่อมาฮะเธอก็ถูกปล่อยตัวชั่วคราวดูเหมือนจะดีขึ้นใช่ไหมล่ะออกมาจากพื้นที่กักบริเวณแล้วอ่ะปรากฏว่าเธอนะครับถูกนำเรื่องนี้ไปพิจารณาใหม่ตอนนั้นหลายคนก็เฮ้เฮ้โอ้ยเธอเนี่ยโอ้โหรอดแล้วเธอแบบได้รับอิสรภาพแล้วนี่นั่นอะไรว่าไปปรากฏว่าหลังจากที่เธอครับออกมาได้ไม่นานนะครับเรื่องของเธอเนี่ยก็ถูกนำไปพิจารณาใหม่อีกครั้งเดาได้ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะแน่นอนครับเธอต้องกลับไปเข้าสู่พื้นที่กักบริเวณอีก3ปีแน่นอนครับหลังจากที่มันเกิดเรื่องอย่างนี้ซ้ำอีกรอบนึงหน่วยงานต่างๆองค์กรต่างๆออกมาเคลื่อนไหวกันเพียบบางองค์กรสำคัญก็บอกนะครับว่าเฮ้ยทำแบบนี้ไม่ได้นะเพราะว่าทำแบบนี้เนี่ยมันไม่แฟร์เลยมันไม่ได้มีอะไรบ่งบอกเลยนะว่าเธอออกมาทำสิ่งหรือว่าสร้างปัญหาสุดท้ายแล้วนะครับก็มีการเรียกร้องให้หน่วยงานของรัฐบาลของเขาเนี่ยเลิกพิจารณาอะไรอย่างนี้ได้แล้วปล่อยมันไปบ้างก็ได้แล้วไอ้ปรากฏการณ์รวบตึงเนี่ยก็ไม่ควรจะมีสุดท้ายแล้วนะครับนาง YormBopha ก็คือรอดตามคำเรียกร้องขององค์กรต่างๆสุดท้ายแล้วนะครับเธอเนี่ยก็รอดออกมาแล้วก็แบบกลับมาใช้ชีวิตตามปกติแต่ว่าเธอก็ยังไม่หยุดแค่นั้นครับถึงแม้ว่าเธอจะรอดจากการเรียกร้องของหน่วยงานต่างๆแล้วเนี่ยปรากฏว่าเธอเนี่ยก็ comeback ไปร่วมชุมนุมกับ member ของเธออย่างต่อเนื่องแล้วทุกครั้งที่เธอไปร่วมชุมนุมกับเขาเนี่ยนะครับก็มักจะไปใช้เป็นสถานที่สำคัญสำคัญทั้งนั้นเพื่อเรียกร้องปัญหาเหล่านี้ก็คือคงจะเป็นเรื่องทะเลสาบบึงกากของเธอนั่นแหละอยากให้ทะเลสาบของเธอหรือว่าหมู่บ้านของเธอเนี่ยเป็นหมู่บ้านเหมือนเดิมอีกครั้งถึงแม้ว่าเธอจะออกมาเรียกร้องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าหลังจากที่เธอเนี่ยรอดพ้นการถูกจำกัดบริเวณออกมาได้ก็มีหลายสื่อรายงานไว้เหมือนกันนะครับว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเองเนี่ยเธอเองก็ถูกคามหรือว่าถูกติดตามหรือว่าถูกจับตามองอยู่เรื่อยๆเล่ามาถึงตรงนี้ผมก็เชื่อว่าก็คงมีหลายคนนะคงมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วชาวบ้านคนอื่นๆที่เขาไม่อยากมีประเด็นด้วยเนี่ยเขาทำยังไงกันลองเดาซิว่าเขาทำยังไงฮะนั่นเหมือนเดิมครับเดาได้ไม่ยากเลยคนไหนก็ตามที่เขาไม่อยากมีปัญหาด้วยเนี่ยนะครับดูจากทรงแล้วเนี่ยถ้าฉันไปร่วมชุมนุมแล้วก็ฉันก็น่าจะไม่รอดงี้นะเขาก็เลยย้ายออกฮะจากที่ตัวเองเคยอยู่ไปอยู่ที่อื่นเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่และที่สำคัญครับเล่ามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยหลายคนก็คงสงสัยนะครับว่าเอ๊ะการที่ผู้หญิงคนนึงกล้าลุกขึ้นมาหือมาอือแบบนี้แสดงว่าเธอต้องมีแบบ power อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคำตอบคือไม่ใช่ฮะเธอเนี่ยก็เป็นชาวบ้านคนหนึ่งนี่แหละนะครับก็อยู่บริเวณริมทะเลสาบดังกล่าวนั้นก็จะมีลูกมีสามีสามีเนี่ยไปรับจ้างไปแรงงานก่อสร้างบ้างแหละไปจับปูจับปลาส่วนเธอเนี่ยก็มานั่งทำผลงาน handmade เอาไว้ขายชาวบ้านหรือว่าขายชาวต่างชาติพื้นเพเดิมๆของเธอเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้แบบยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้นสรุปแล้วก็คือเป็นชาวบ้านธรรมดานี่แหละที่ใจกล้าใจแกร่งลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามันต้อง be fair มากกว่านี้ฉะนั้นจากคำถามที่เราคุยกันในตอนแรกนะครับว่าเอ๊ะเคยมีชาวเขมรคนไหนบ้างไหมหรือว่ามีชาวกัมพูชาคนไหนบ้างไหมที่เขาเนี่ยกล้าลุกขึ้นมาทำอะไรแบบนี้คำตอบก็คือมีนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนเหมือนกันที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ชุมชนหรือว่าชาวบ้านของตัวเองเนี่ยสามารถกลับไปอยู่ได้ตามปกติแล้วก็ไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบแต่ก็อย่างว่าเนาะการที่ออกมาพูดถึงอะไรแบบนี้เนี่ยก็ทำให้เธอเองก็ต้องได้รับสิ่งต่างๆที่เธอเนี่ยก็อาจจะไม่คาดคิดแล้วก็ไม่คิดว่าการที่ออกมาพูดอะไรแบบนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำแล้วดันเจอปัญหาเยอะแยะยุ่มยิมและที่สำคัญครับถูกจับตามองตลอดการเคลื่อนไหวเลยท่านผู้ชมนะครับถ้าหากวันหนึ่งหมู่บ้านของตัวเองเนี่ยถูกทุนหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งมาทำแบบนี้เหมือนกันเนี่ยท่านผู้ชมจะทำยังไงฮะระหว่างทำเหมือนนาง YormBopha คนนี้หรือจะแบบฉันย้ายไปที่อื่นก็ได้จะได้จบๆไปเริ่มต้นที่ใหม่ปัญหาก็ไม่มีละคิดเห็นยังไงอะครับคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนิดนึงแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันกราบสวัสดีครับ